ตอนนี้เราก็ มีแค่นี้ค่ะทายกันมาพูดคุยกันเนาะเอ่อเราก็สะสมเวลานาทีผ่านแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังรอตรวจสอบอยู่ยังไม่ก็ไม่พัดนะคะเพื่อน รู้สึกว่าพี่เล็กก็เหงื่อออกหมดแล้วนะคะ เหงื่อออกนะคะเหงื่อออกซิกๆวันนี้ที่บ้านทุกคนเป็นไงกันบ้างคะร้อนกันไหม <laughs> ที่บ้านที่เอ่อที่ชลบุรีนะคะเมื่อวานฝนตกเล็กก็แค่มาทักทายพูดคุยก็ถือว่าเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเนาะ ค่ะถ้ามีเวลาถ้ามีอะไรก็คนนะคะ เอ่อมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกอย่างนะคะมีความสุขภายในครอบครัว เอ่อเรียกว่าน้องก็แล้วกันนะคะหรือว่าอะไรดี <laughs> เราก็เหมือนพี่น้องกันนะคะคุณเปรมกมลเนาะเรียกเป็นคุณก็ ค่ะเราเราเข้าไปกอดไปหอมเขาบ่อยๆเขาก็จะรู้สึกอายรู้สึกเขินอะไรเนี่ยแม่เมื่อก่อนมารัดอะไรเขาเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วนะคะเพื่อนๆบางคนก็ผ่านกันเลยนะ เราทำไมเราเป็นอย่างนี้สวัสดีคุณมานิตโกศล นมัสการค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ อ่าเราก็ คุณวาดคุณคุณยายวาดใช่ไหมคะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ นะคะพี่เล็กมาที่มาบอกสวัสดีพี่ศรีนวลค่ะนะคะทักทายพี่ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะรักๆเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับครับนะคะครับลูกชายนะคะลูกชายผู้ แล้วผมมาทำงาน อะไรเอ่ยอยู่ที่หนองใหญ่ครับอ๋อน้องอยู่หนองใหญ่เหรอ สองปีที่แล้วอยู่ไกลกันอยู่ครับ ผมอยู่กาฬสินธุ์ <laughs> อยู่ไกลกันมากเลยแต่ว่าน้องวันนี้น้องมาไหนเนาะมันจะเปียเงียบไปนะคะเพราะว่า ระบบ การไลฟ์สดนี้ก็ไปทั่วโลกเนาะเป็นวันแม่ค่ะเป็นวันแม่เราก็ต้องทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่ นะเราก็มีแม่คนเดียวเนาะรู้จักกันให้มากๆขึ้นเนาะ มากๆขึ้นเพราะว่าอ่า มันจะไลฟ์สดไลฟ์สดเนี่ยคือมาไปเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย สี่สิบสามนาทีแล้วนะคะรู้สึกว่าไวเหมือนกันนะคุยแป๊บๆคุยแป๊บๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ <laughs> จับมือจับไม้พูดได้หรือเปล่า <laughs> เพื่อนในนี้ไปได้นะคะก็กับเรา เอ่อเข้าไปคุยด้วยเข้าไป คอมเมนต์เนาะเข้าไปคอมเมนต์หากันสามโมงเช้าค่ะเราก็ยัง <laughs> ทำทุกอย่างเพื่อให้มีความสุขนะคะเราไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะตอนนี้ทำให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะ <laughs> ให้กำลังใจกันอยู่ตลอด เพื่อนๆนะคะก็ต้องการกำลังใจนะ <laughs> พี่เล็กนี่เข้าใจนะ สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดในการพูดเลยนะคะเพื่อนเข้ามาในน้องน้องนภสินเข้ามานะคะแจ้งเวลาไลฟ์สดในนี้ได้เนาะนะคะเพื่อนๆจะได้เข้าไปแล้วรู้ดีอ่ะเราไม่อยากรัดนะคะรัดแล้วมันดู ก็คือเป็นคนหน้าผากหน้าผากกว้าง <laughs> พูดคุยกันได้นะคะใครผ่านมาผ่านไปนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็เปิดบ้านเนาะเมื่อวานไม่ได้เปิด โทรหาเรา <laughs> ให้รีบกลับ ค่ะขอให้บุญหนุนนำนะคะ ขอให้บุญหนุนนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่เล็กมัชชิมา เรียกว่าน้องก็แล้วกันนะคะหรือว่าอะไรดี <laughs> เราก็เหมือนพี่น้องกันนะคะคุณเปรมกมลเนาะเรียกเป็นคุณกันมาโคมาลองหนุนตลอดเลยนะคะ <laughs> น้องนภสินบอกว่าอะไรเอ่ยอ๋อน้องข้าวฟ่างบอกว่าขอบคุณรักกอดกอดจ้านะคะทักทายกัน ขอรักรักกอดกอดนะคะคุณพี่ศรีนวล ค่ะ ได้ค่ะอ๋อ คุณยายวาดไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะถ้านั่นก็เพราะว่าวานเป็นวันแรกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปให้กำลังใจน้องได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ ยัง ขอโทษนะคะขอโทษเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีจ้าเพราะพี่เล็กก็ไม่อยากให้น้องแชร์นะคะ การแชร์ ไลฟ์สดบางครั้งนะคะก็ต้องมีคุณภาพ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ มีแค่นี้ค่ะแรกเลยก็คิดถึงเพื่อนๆเลยนะคะคิดถึงเพื่อนๆส่งดาวให้เพื่อนๆเกือบทุกคนเลยเนาะ อาจจะมีน้อยบ้างมากบ้างรู้สึกว่ามาให้กำลังใจมีส่วนร่วมในการดูคลิปนะคะก็เยอะอยู่นะคะมาคอมเมนต์เนาะ นะคะ ก็ ก็พยายามอยากจะทำอะไรที่มันสม่ำเสมอนะคะแต่ว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็เมื่อวานไปเที่ยวไหว้พระกะว่าจะรีบกลับเนาะก็เลยกลับช้านิดนึงนะคะ มีคนมาหาไหนมีโอกาสก็มาเที่ยวชายทะเลมาเที่ยว หาดบางแสนเนาะนะคะเออแวะมาหาพี่เล็กมั่งก็ได้นะคะอยู่ไม่ไกลกันนะคะพี่เล็กบอกเงียบมาก <laughs> ไหนมีโอกาสก็มาเที่ยวชายทะเลมาเที่ยว หาดบางแสนเนาะนะคะเออแวะมาหาพี่เล็กมั่งก็ได้นะคะอยู่ไม่ไกลกันนะคะพี่เล็กบอกเงียบมาก <laughs> นะคะได้ค่ะคุณมาริวันวันนี้เพิ่งจะเข้าไปครั้งแรกนะคะก็จำเวลาไม่ได้นะคะเข้าไปดู <laughs> ขอบคุณเนาะก็อันนี้แหละค่ะ มันก็เป็นการเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านของตัวเองให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเปิดบ้านของตัวเองให้เพื่อนๆได้เห็น <laughs> ครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> เปิดครึ่งชั่วโมงก็ต้องลงนะก็นะคะขอบคุณนะคะมา ขอบคุณ <laughs> ไม่มีเพื่อนนะคะอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะก็ถือว่าเราเห็นกันมานานแล้วนะคะ น้องนะเพื่อนเนาะคุณเปรมกมลด้วยนะคะขอให้มีคลิปปังๆนะคะแตกแสนแตกล้านนะเอาแค่แสนหรือหมื่นก็ได้นะคะที่พี่เล็กจำได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะน้องนภสินเราเข้าไปให้กำลังใจกันนะคะ ยินดีด้วยค่ะค่ะกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะก็ ก็ยังทำทุกวันนี้ก็เพราะเพื่อนๆเนาะก็อยากจะเจอเพื่อนๆด้วยได้คุยได้อะไรมีคนสำคัญโทรหาด้วย <laughs> ไม่อยู่ร้านมีคนสำคัญโทรหาด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเรียนเนาะ เด็กๆเลือกเรียน ก็เดี๋ยวน้องอภิวิทย์ก็น่าจะไปรับตอนช่วงห้าโมงนะคะเรียนพิเศษนะคะเรียนพิเศษ ก็ขอบคุณนะทักทายน้องจิ๊บเนาะ อ่าพี่ศรีนวลเขาผ่านแล้วนะคะน้องจิ๊บก็ ยินดีกับพี่ศรีนวลนะคะเพิ่งผ่านไปหมาดๆเลยเนาะ ก็ให้กับไม่ตกค่ะไม่ตกค่ะน้องร้อนมากเลยเนี่ยพี่เล็ก พี่เล็กออกมาคุยข้างนอก อาจจะเป็น creator หรือว่าไม่ได้เปิดหมวดก็คุยได้นะคะเข้ามาทักทายกันได้นะคะน้องน้องเกษินีเนาะนะคะคุณกิฟสุเล็กป้าเล็กได้หมดนะคะก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆสะดวกจะเรียกแบบไหนเนาะ ก็ให้กำลังใจกัน ขอโทษนะคะขอโทษเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะน้องนภสิน <laughs> น้องสไลด์ตอนช่วงน่าจะเป็นหกโมงนะคะหกโมงพี่เล็กขึ้นไลฟ์หกโมงหกโมงเย็นน่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเยเยเยใช่ไหม ดีใจนะคะเพื่อนๆมาให้กำลังใจเล็กก็ เหมือนเราได้เพื่อนใหม่นะคะได้เพื่อนใหม่เพิ่มนะคะ มีเพื่อนเยอะๆดีกว่านะคะดีกว่ามีเพื่อนน้อยนะ นะคะน้องเทพบุตรขาสั้นมันมีมันมีรายการของพี่เล็กนะคะมีการข้างหลังนะก็คือแชร์ใช่ไหมแล้วก็รับดาวนะคะแล้วก็โปรแกรมสมาชิกหรือว่า ได้ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ นะคะที่เป็นเพื่อนไลฟ์ใหม่เข้ามาในวันนี้นะคะน้องวาดเนาะ น้องวาดด้วยค่ะแล้วก็พี่เล็กมัชชิมา ให้กำลังใจกันเนาะ แจ้งเวลานาทีได้นะคะ น้องเขาไลฟ์เมื่อวานค่ะวันแรก <laughs> กับดวงใจ ที่มีให้กันเนาะ นะคะน้องกมลมาสิงห์น้อยบอกสวัสดีค่ะพี่เล็ก ได้คลิปยาวคลิปเดียวอยู่เลยจ้านะคะพี่พี่เล็ก